เรียบร้อยแล้ว ขอบัตรประชาชนแล้วก็ไปทรายค่ะ ไม่อันนี้มัน insert เฉยๆไม่มีอะไร ว้าว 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 ใหญ่มาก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 ว้าว ว้าว ไฮ ฮิลเกอร์ นี่นะคะ เตียงหนึ่งล้านบาทนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับช่องกุ๊กกี้วายฟีนคอมเมนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกี้กับหนึ่งเราก็พาทุกคนมา staycation ที่ Banyantree ค่ะ ชนะ คือจะบอกว่าห้องใหญ่มากถูกใจมากนะคะแล้ว คือแพ็กเกจที่เราจองมาก็คือเป็นเหมือนแบบของ Copper ร้านอาหารบุฟเฟ่ใช่ไหมที่เราแบบเคยไปกินกันตอนนั้นเคยทำรีวิวไว้แล้ว แล้วมันพ่วงกับ Staycation ที่ Banyantree นะคะ คือมันพิเศษยังไงนะคะ เพราะว่าเตียงนี้นะคะ มันราคาถึง หนึ่งล้านบาทเลยค่ะ ก็คือแบบว่าเป็นเตียงที่แพงมากนะคะ คือแบบไม่ได้สปอนหรืออะไรนะ แต่คือเขาเขียนไว้เลยว่าแบบนี่เป็นเตียงของใครวะขอเป็นเตียงของ ไฮเกอร์หนึ่งเก้าแปดแปดนะคะ ก็คือเป็นผู้ก่อตั้งเตียง อันนี้ขึ้นมานะคะ แบรนด์นี้นะคะ ทุกคนเผื่อใครรู้จักกี้ก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันนะคะ นี่ให้ดูเตียงแบบเต็มๆแอบยับนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำกัน คือแบบเป็น walk in closet แบบคือสวยมากแล้วห้องน้ำใหญ่มากมีสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็น bathtub นะคะ แล้วก็แบบ rain shower rain shower ด้านนี้ แล้วก็ห้องแต่งตัวนะเนี่ยค่ะเราพามา อันนี้ก็คือยกความดีความชอบให้กับเราใช่ไหม
ดี ใช่
เออเราจะบอกว่าแพ็กเกจอันเนี้ยที่เราได้มาคือมันพ่วงกับ Copper ซึ่งละจ่ายไปทั้งหมดประมาณ หกพัน กว่าบาทนะ คือเพื่อนๆก็ลองไปหาแบบแพ็กเกจใน Hungry Hub ได้นะคะทุกคน คือมันมีแบบแพ็กเกจแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ก็ลองเลือกเอาตามแบบความเหมาะสมนะคะ แต่ว่าคือกี้เป็นคนชอบเล่นใหญ่ อะไรวะ
<laughs>
คือกี้เป็นคนชอบเล่นใหญ่กี้ก็เลยแบบโอเคไหนๆมาแล้วก็คือเอาให้สุดนะคะ ก็เลยแบบอ่ะนอนห้องที่แบบห้องใหญ่ๆ แล้วก็ห้องที่ราคาเตียงหนึ่งล้านบาท
ใช่ไหม สุดยอด
เวอร์ว่ะ เออ
วันนี้เราจะได้สัมผัสเป็นตูดของเป็นบุญของตูดนะครับ
เออ เป็นบุญของตูดของ นะบ้าไม่ใช่แล้ว โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้รอกระเป๋ามานะคะ แล้วก็แต่งนุ่งแต่งหน้าถ่ายรูปกันเถอะไม่ไหวแล้ว คือหน้าสดมาก
Few moments later.
นี้ก็คือรอกระเป๋าอยู่นะคะ ไหนบอกว่าจะเอาขึ้นมาให้ไงวะ ลงไปเอาเองน่าจะง่ายกว่า ใช่ไหมหนึ่ง รอกระเป๋าอยู่นะคะ ดูหน้าก็ยังสดอยู่เลยอะทุกคน แนะนำว่าถ้ามาเอากระเป๋าขึ้นมาเองนะคะ ถ้าแบบไม่ไม่เยอะจนเกินไป เอาขึ้นมาเองค่ะ จะเป็นวิวข้างนอกนะคะทุกคน เมฆคือดำมาเลย เริ่มหงุดหงิดแล้วนะ เริ่มหงุดหงิดกระเป๋าไม่มาแล้วนะ
มืดเลยอ่ะเธอ
เออ มืดมาก
เฮีย
สงสัยว่ายน้ำคงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วแหละ อืม
โอ้ my god
แล้วก็ rooftop ก็น่าจะต้องขึ้นไปดึกๆหน่อย เพราะว่ามันปิดตั้งเที่ยงคืนแน่เธอ Vertigo ปิดตั้งเที่ยงคืน
แล้วระหว่างนี้เราทำอะไรกันอ่ะ
พักผ่อน แล้วเราทำอะไรบนเตียงหลักล้านได้บ้างอะคะ เตียงมันอุตส่าห์แบบ ราคาขนาดนี้อะค่ะ
นอนกิ้งกิ้งไง
นอนกิ้งยังไง
กิ้งไปกิ้งมา
กิ้งยังไง
เฮ้ย
มาแล้ว คนตะกี้คือได้ยินเสียงก๊อกก๊อกนะ แต่ว่าพอเปิดไปไม่มีคนวะ เชี่ยผีหลอกกูปะเนี่ย ตอนนี้ก็คือแต่งหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้คือแบบโชคร้ายมากเลยอะที่แบบห้องมันไม่ค่อยมีแสงด้วย แล้วก็เป็นช่วงแบบหน้าฝนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว
มันค่อนข้างมืดเลยล่ะครับ
อืม ก็คือเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำก่อนเนาะ แล้ววันนี้คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ เล่นน้ำ น่าจะเป็นต้องพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าๆอ่ะคือมันจะมีแดด
อืม ใช่หวังว่าเราหวังว่าอย่างนั้น
โอเค อืม ไม่รู้ว่าแบบจะเป็นยังไง ระหว่างนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตามไปดูรูปได้นะที่ IG Cookie Pavisa นะคะ
ฝากด้วยจ้า
ฝากติดตามด้วยค่ะ ไปสระว่ายน้ำกันค่ะ ก็จะเป็นมุมด้านบนนะคะ จะเห็นตึกมหานครด้วย นี่ แล้วก็ สระว่ายน้ำก็ไม่ใหญ่มากเนาะหนึ่งเนาะ
ยังไม่เห็นเลย
นี่ไง
เฮ้ยใหญ่
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม เออ ได้ ได้อยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเราจะไหว้นะครับ เธอควรจะไหว้ตอนเช้านะครับ
โอเคมาตอนเช้า
หวังว่าคนจะไม่เยอะ
เราต้องรีบมาแบบเจ็ดโมงมาเลยนะ
เธอตื่นหรือเปล่า
ตื่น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 
เธอจะตื่นหรือเปล่าครับเธอจะตื่นหรือเปล่า
เพื่อได้รูป ได้ค่ะ ไป
เอาคอยดูนะครับว่าเขาจะตื่นไหม
ค่ะไป
เดี๋ยวเจ็ดโมงเดี๋ยวตื่นมาตั้งนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ตื่นมาตั้งกล้อง
ที่นี่ก็จะมี
ความฝันของเราวันนี้ไหมคืนนี้
ห้องฟิตเนสด้วย
คืนนี้
ไม่เอาเดี๋ยวเหนื่อย
สองทุ่ม
โหห้องเขาก็ใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยดีเลยอ่ะปีบอสปีบอส
อุ้ยนี่มีตรงนี้ด้วยเออ
ปีบอส
ไม่เอา
บอลยักษ์
ไม่ไหวค่ะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ห้องเขาก็ใหญ่อยู่นะ หนึ่งไป อย่าซน ชาดา ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปที่ rooftop กันนะคะ Vertigo <laughs> โอ้ย Vertigo and Moon Bar นะคะ ชุดพร้อม คนพร้อม
คนก็พร้อมจนจะหลับแล้ว
เออ จนจะหลับอยู่แล้ว คือตะกี้คือฝนมันตกก็เลย delay นิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวขออวดชุดนิดนึง
รอเธอแต่ง ดูมัน ดูมัน
ฟิว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
Aster Aster ถามนิดนึงครับ อย่างอันเนี้ยเป็นมันเป็น Sunset Drinks
ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นข้างบนแล้วนะคะทุกคนคือจะบอกว่า
ทำไมเราต้อง
จะบอกว่า คือฝนมันตกก็เลยแบบขึ้นไปบน rooftop ไม่ได้เราก็เลยมานั่งแอ้งแมงกันอยู่ฟัง
เหมือนเราอยู่ในสถานที่เล็ก
ใช่เหมือนแบบนั่งอยู่ในสถานที่เล็กๆแล้วคือเหมือนแบบพนักงานก็ยุ่งมาก
ๆแค่เห็นวิวข้างหลังเลย
สั่งอะไรแบบ สั่งได้แบบลวกๆอ่ะ เออ
จากดิบๆเลยแหละ
เออ แต่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรเย้มาแล้วนะคะ happy ไหมคะ
เร่งไปหน่อย อ๋อ
พี่พนักงานเขาแบบพาย้ายโต๊ะให้นะคะ ก็จะได้แบบเป็นวิวประมาณนี้นะคะ
แค่นี้ก็ดีมากแล้วครับ
เออ
สุดยอด
แล้วก็ truffle fries ของเรากับจินแล้วก็ red wine นะคะ
สวิยอง สวัสดีครับ
เลิศวิว
โอ้
หิวมาก
เป็นไงบ้าง ดีไหม
ไม่รู้ไม่หิวมาจากไหน
เราควรจะสั่งอะไรเพิ่มแล้วแหละ เพราะเราหิวกันมาก
เอาไก่ทอดไหม ไก่ทอดสั่งเพิ่มได้ไหมคะเอาที่เป็นแบบ
เอาก็ดี
ชาดา ทุกคนตอนนี้ก็คือวาร์ปมาเร็วมากนะคะ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว เนื่องจากว่าที่บาร์เมื่อกี้คือฝนมันตกใช่ไหมตรงแบบ Moon Bar ฝนมันตกหนักมากเขาก็เลยแบบปิด ก็เลยได้นั่งแต่อยู่แบบตรง indoor นะคะ ซึ่งบรรยากาศก็ค่อนข้างอึดอัดอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยโอเค ขึ้นมากิน เอ้ย ก็เลยแบบเออขึ้นมาอาบน้ำอาบน้ำดีกว่านะคะทุกคนก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องรีบตื่นไปสระว่ายน้ำแต่เช้านะคะ เพราะว่าอากาศมันน่าจะดีตอนเช้าแหละ เพราะว่าช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาคือฝนตกหนักจนน่าเบื่อมากนะคะ ก็เอาเป็นว่ามีอะไรอยากจะมาแนะนำนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผ้าคลุมผมนะคะ จากแบรนด์ซูวี่แบงคอกนะคะ อันนี้คือกี้ใช้มาแบบนานมากๆแล้วนะ จะเห็นจากสภาพนะคะ จะเป็นผ้าคลุมผมที่แบบว่าซึมซับน้ำอันนี้คือใช้มาแบบมากกว่า สอง ปีแล้วนะทุกคน คือประมาณว่า คือน้องเขาอยากจะให้ช่วยรีวิวให้นะคะ อันนี้ใช้เองจริงซื้อจริง คือจริงๆที่บ้านมีหลายอัน แต่ว่าวันนี้เอามาแค่อันเดียวนะคะ คือมันจะเป็นแบบคล้ายๆคลุมผมอย่างนี้ บางครั้งเวลาเราแบบ อยากจะให้คือบางครั้งขี้เกียจแบบเป่าผมเลยทันทีอะไรเงี้ย คือกี้ก็จะแบบพันพันพันแล้วก็คุมเอาไว้อย่างนี้นะคะทุกคน เออ นี่ประมาณนี้คือมันก็จะซึมซับน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน อย่างเช่นทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบ นาทีมันก็เหมือนแบบ
เกือบจะแห้งแล้วแหละก็แค่เป่าอีกสักประมาณห้านาทีอย่างนี้เนาะจะได้ไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาประมาณนั้นเนาะคือมันช่วยแบบซึมซับน้ำได้ดีแล้วก็มันไม่ได้มีแค่แบบเป็นอย่างนี้นะมันจะมีเป็นที่คาดผมด้วยแล้วก็มีหลายสีนะคะ
มีชื่อกุ๊กกี้อยู่ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ
มีหลายสีแล้วก็น่ารักมากๆอยากให้เพื่อนๆแบบลอง item นี้นะคะเพราะว่าเป็น item ที่กี้ใช้เองจริงมาหลายปีแล้วนะคะจริงๆน้องหยกจะส่งอันใหม่มาให้แต่เผอิญว่ามา Banyantree ก่อนก็เลยเออเอามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเหมือนแบบ introduce ให้เพื่อนๆด้วยนะ
ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปตาม ไอ จี ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นอันที่กี้ใช้เองจริงๆ แล้วก็แนะนำนะคะ ไม่เคยแนะนำที่ไหนมาก่อน เดี๋ยวจะแนะนำใน YouTube เนี่ยครั้งแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำอีกทีนึงใน ไอ จี เนาะ รออันใหม่ก่อน อันนี้มันอันเก่าไงสีมันซีด นี่เมื่อไหร่จะไปอาบน้ำคะ
เดี๋ยวไปแล้วงับ
นี่วันนี้เขาเอาซูวี่มาด้วย เธอเคยเห็นเราใช้ตลอดใช่ไหม
ใช่ สีนี้แล้วก็สีน้ำเงิน มีสองอัน
สีฟ้า
เออ นั่นแหละ
แล้วก็สีม่วง
เอามีสีม่วงด้วยเหรอ
เอ้า
อ๋อเออ ใช่ใช่ใช่ เยอะเยอะเยอะ
ช่วยกันขายของหน่อยดิเออ
เออ ใช่ใช่ใช่เยอะเยอะเยอะ
แล้วเดี๋ยวน้องหยกเขาจะส่งอันใหม่มาให้เป็นสีเขียวมิ้นท์
เอายังส่งมาอีกเหรอ
คือเออ คือเนี่ยคือแบบมาช่วยเขารีวิว
ของที่มีนี่ไม่ได้แบบมันมันไม่ได้เสียเลยนะ
เออมันไม่ได้เสีย แต่ว่าก็คือมันมีสีใหม่ๆเข้ามาไง มันจะได้ทำให้เรามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะช่วยน้องขายของหน่อย
เอ่อ น้องหยกครับ มีแบบผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวอะไรไหม สีน่ารักน่ารักส่งให้พี่เพิ่มอีกสักผืนเลย
เออ เอาที่เหมือนแบบ เอาที่ปิดจูมิดนะตอนนี้เราก็มาล้มตัวลงนอนที่เตียงมูลค่าหนึ่งล้านบาทแล้วนะคะ
เอาแบบออกกำลังกาย
คือตอนเนี้ย
สบายไหม
เชี่ยนุ่มว่ะ
ใช่ไหม
สบายอ่ะ รู้สึกแบบไม่เหมือนเตียงที่บ้านเลยอ่ะ รู้สึกแบบเออสบายเหมือนเอาแบบเรื่องทั้งหมดอะไรที่เจอแบบในแต่ละวันเอามาทิ้งลงตรงนี้แล้วคือมันก็หายไปหมดเลยนะคะ
เตียงดูดว่างั้นเถอะ
เออ เตียงดูดวิญญาณ เอาเป็นว่าหนึ่งยูรีบไปอาบน้ำก่อนเถอะ เราจะได้ทำในเรื่องที่เราคุยกันไว้อะ
นอนเหรอนะอย่างมีความสุข
โห ไม่งั้นจะมานอนพัก Banyantree ทำไมเนี่ย เตียงนั่งร้านหนึ่งจะมาแค่นอน
นอนสบาย
The next day.
แต่
พร้อม
ตอนนี้ก็คือกำลังจะไป pool party กันนะคะ ตอนเช้านะคะ
ปูล่า
โชคดีที่มีแดด อุ้ยได้อยู่นะ ไป รีบไปหา spot กันก่อนที่พวกฝรั่งจะมาแย่งที่พวกเรา วิวเตียงหลักล้านเลยค่ะ เอาตรง
นอนแล้วมันจมอ่ะ
ๆ หรอ ยังไง
เตียงมันสั้นด้วย เท้าเลยเตียง
เธอนอนเอาหัวไม่สุดหรือเปล่า
เท้าเลยเตียงนะครับทุกคน
ทำไมเรานอนแล้วเรารู้สึกสบายมากเลยเราชอบมากเลย
เธอมันตัวเตี้ยไง
เราไม่เตี้ยนะ เราร้อยเจ็ดสิบกว่านะ
เธอตัวเตี้ยดูสิเนี่ย
เราร้อยเจ็ดสิบกว่านะ เอาอะไรมาเตี้ย
เตี้ยจะตาย
สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเรานอนสบายมาก
ขี้โกงอะครับทุกคน
ชอบมาก อยากได้เตียงนี้มาไว้ที่บ้านค่ะ
ขี้โกง ก็บอกว่านอนไม่สบาย
ก็เรานอนสบายอะ
จ้า
ก็แยกเตียงกันนอนปะล่ะ
เอาแยกเตียงกันนอนไป
ไม่เต็ม ว้าว ว่าง ว้าว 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 เอาสปอตไหนคะ
ไง หนาวไหม
หนาว สิคะเร็วๆค่ะ
ลงมาไหนอะคะ
ลงมาสิคะ ทุกคนเห็นตึกมหานครด้วย ช้าลีลามากมาก ไม่เคยเจอใครลีลาขนาดนี้มาก่อน โอ้มีแว่นว่ายน้ำด้วย
เออนอน คนเขาจะว่ายน้ำ
เออโอเค โอเค เรามาถ่ายรูปสินะ
กระเด็นนะ ตาหยีด้วย
นอนเลยหิวไม่ไหว คือแบบว่ายน้ำที่เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เท่าที่เพนนินอะทุกคนมันก็เลยเหมือนแบบ ไม่ลงดีกว่า เออ <laughs> คนว่ายเยอะด้วยสามคนก็เต็มแล้ว แล้วเขาว่ายกันจริงจังอะไม่ได้เล่นน้ำ แล้วอยู่เฉยๆ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเรารอผัวขึ้นมา พังงาบพังงาบอยู่ตรงนั้นนะคะ เหนื่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
โทรยากิอร่อยไหม
อร่อย อ่ะคือตอนนี้ไม่มีแดดละเธอ โชคดีที่แบบเรามาถ่ายกันก่อนเนาะเลยได้รูปตอนช่วงแบบมีแดดเนาะ ดูดิทุกคนฟ้าครึ้ม ฟ้าไม่สวยแล้ว ดีนะเนี่ยขึ้นมาก่อนรีบขึ้นมาถ่าย
เมฆมาแล้วเนี่ยมืดแล้วเนี่ย
เออ มืดแล้วอ่ะ ดูดิ
แล้ว
เป็นไงอร่อยไหม ไม่ได้สปอนนะคะทุกคน <laughs> โดรยากิฟาร์มเฮาส์จากเซเว่นอีเลฟเว่น ฝืดคอไหม
มากมากเลย เบิร์นมาก
<laughs> เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เอามาทำอะไรอ่ะ
นอน นอน
บังแดดเหรอ
แสบตา
<laughs>
จ้างทำการ เรียกแม่บ้านของโรงแรมขึ้นมาแล้ว
แม่บ้านค่าตัวสองล้านนะคะ
อือหือ
ธรรมดานะคะ
ราคาแพงกว่าเตียง
ใช่ มูลค่าแพงกว่าเตียงนะคะ สองล้านต่อหนึ่งวันนะคะ จ้างได้นะคะ ก็ ดี เอ็ม มาได้ นะคะ ยินดีค่ะ แต่ว่าไม่ทำอะไรที่มันแบบว่าเกินเลยนะคะ เป็นเพื่อนพูดเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Hello welcome อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ Hello welcome have room have condom อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ตอนนี้ก็คือกำลังออกไปเช็คเอาท์แล้วนะคะ ขนของแนะนำว่าขนลงมาเองได้ก็ขนลงมาเองนะคะ เดี๋ยวเขาจะช้านะคะ เนาะหนึ่งเนาะสรุปหน่อยเร็ว Banyantree หนึ่งคืนในห้องเตียงหลักล้าน เป็นยังไงบ้าง ปิดคลิปแล้วเนี่ย
สบาย
ปิดคลิปแล้ว
นุ่มสบาย
เออ จริง ๆ มันนอนสบายมากๆเลยนะก็
นอนสบายเลยอะฟิน
ถ้าเกิดใครอยากมานอนนะคะ ก็ลองจองมานะคะใน Hungry Hub ตอนแรกก็บอกไม่สบายเพราะปวดหลังแต่อยู่ดีแต่กินหลับปอกไปเลย
เป็นบุญตูด อืม สงสัยตำแหน่งที่นอนมั้ง
อ่ะโอเค ทุกคนเอาเป็นว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วทุกคนตอนนี้แบบไม่มีอารมณ์ด้วย เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้มันได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะตั้งใจทำให้ดีกว่านี้นะคะ คลิปนี้มันเหมือนแบบ อากาศมันไม่เป็นใจด้วย แล้วก็สถานการณ์นู่นนี่นั่นมันไม่ค่อยเป็นใจนะก็เลยประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแก้ตัวคลิปหน้า
บายบาย
ไม่รู้เหมือนกันจะไปไหน เดี๋ยวเจอกัน